ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องเด็กสายคลองครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่งานวัดคูสลอดนะครับ งานประจำปีนะครับ ก็จะมีรถ สิบล้อรถเกี่ยวข้าว รถดำนะครับมารวมตัวกันนะครับ มาโชว์นะครับ โอเคครับเข้ามา ในงานก็จะเจอนี่เลยครับ ล็อกกี้นะครับ เทเลอร์ล็อกกี้ นี่
อู่เพชรตีนิดนะครับป่าบำรุงนะครับมอบเงินสองหมื่นบาทนะครับเพื่อจับรางวัลนะครับ
ล็อกกี้น้ำเงินเขียวนะ น้ำเงินกับคันสีเขียวนะครับ
ศักดิ์สุพรรณนะครับบริจาคเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับพร้อมกับสองตัวตาสองอันนะครับ
คันนี้เป็นรถดำนะครับ
อู่บุญประกอบนะครับศรีวิเชียรนะครับบริจาคหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เดี๋ยวพาชมทั่วเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
รถฉีดยามเจริญนะครับบริจาคสามพันนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับ รถเริ่มเข้ามากันแล้ว นี่
ถั่วงอกนะครับบริจาค หนึ่งพันบาทนะครับเสี่ยโป้งนะครับบริจาค หนึ่งพัน บาทนะครับเสี่ยยุเจเบียนะครับชัยนาทนะครับบริจาค
รถเทรลเลอร์เล็กนะครับนี่
สองพัน
หกล้อ
บาทนะครับ เสี่ยเอหนุ่มทิพย์นะครับบริจาค หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ไกลี ไซเคิลนะครับบริจาค
สามหกศูนย์นะครับ
สองพันบาทนะครับ
แต่งสไตล์ไทยนะครับ
คุณสุเมธเพชรศิรินะครับบริจาคสี่พันห้าร้อย
ซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ
บาทนะครับ
แล้วก็วิกเตอร์
ประธานอภัยครับคุณสุเมธเพชรศิรินะครับอู่สอพัฒนาการช่าง รถฉีดยานะครับบริจาค
นี่ครับ
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ
ทยอยเข้ามากันแล้วนะครับ
พอเจริญพัฒนานะครับเฮียตุ้ยนะครับบริจาคไมโครเวฟทั้งหมดสองเครื่องนะครับ
เฮ้เดี๋ยวมาดูนี่กันก่อน อุ๊ย
ครับสำหรับของรางวัลนะครับที่ได้รับการบริจาคนะครับก็จะมีการ
นี่ครับล็อกกี้นี่
หมุน วงล้อการกุศลนะครับเพื่อ นำ
ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ
รายได้นะครับหลังหักการใช้จ่ายแล้วนะครับ บริจาคให้กับทางวัดคุสลอดนะครับ ก็อีกสัก ช่วง เย็นๆนะครับก็ อาจจะมีการหมุนวงล้อกันนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับชาววัดคุสลอดนะครับร่วม หมุนวงล้อนะครับการกุศลด้วยกันนะครับ
นี่ครับซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับทั้งแผงเลย
ครับสำหรับผู้บริจาคนะครับเงินทำบุญนะครับและ
จะเป็นแนวญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ
สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับหากมีการประชาสัมพันธ์นะครับรายนามอาจจะผิดพลาดไปบ้างนะครับก็ต้อง
นี่ครับที่บังแดด เป็นสีกากเพชรนะครับ
ขออภัยนะครับ
นี่อันนี้ติดบังฝุ่นด้วยครับ อ่าคันนี้ก็จะทรงเดิมๆเลยนะครับ ขาวเดิมๆนะครับ ตลอ นี่ครับคันนี้ทีเด็ดเลย แนวญี่ปุ่นเลยครับ ทีเด็ด อันนี้ก็จะเป็นสีกากเพชรนะครับ ญี่ปุ่นทั้งลำนะครับ
อ่าสำหรับอู่นะครับที่นำรถมาร่วม โชว์ในวันนี้นะครับผมก็มีนะครับตอนนี้นะครับ
นี่เดก้านะครับ
หนึ่งนะครับอู่ไทยเจริญการช่างนะครับ
ทรงเรียบๆนะครับ
สองปานเจริญการช่างนะครับวรเพชรการช่าง
แล้วก็อีกคันครับนี่สีฟ้า
อู่สุดเจริญการช่างนะครับช่างแก่นะครับ อู่สุดเจริญยนต์นะครับสมพงษ์การช่าง
นี่ครับสาม
ปอเจริญการช่าง
สามหกนะครับ
ร้านเจริญไบเทคนะครับ
อันนี้ว่าไม่เชิงกับสามหกหรอกครับ น่าจะเป็น
อู่อำนวยการช่างนะครับ
สามร้อยนะครับหรือไม่ก็สองสี่ นี่ครับสังเกตที่ประตูข้าง
นะครับอู่จรัญการช่าง จรัญไบเทคนะครับ
มันจะเตี้ยๆหน่อยนะครับ
ช่างนะครับ
หรือยัดสามหกมาแล้วก็ไม่รู้นะครับ
อู่ธัญรัตน์การช่างนะครับ อู่เรืองทองการช่างนะครับขวัญใจชาวนาเก้าเก้า
<laughs> นี่สามหก
นะครับ สุดพ่อเสือการช่างนะครับ
กินคีนะครับ
สมบุญพัฒนานะครับปอเจริญการช่าง ปอเจริญพัฒนานะครับ
นี่ครับโปรเฟีย แนวญี่ปุ่นเลยท่านนี่ นี่นาจิก้านะครับ
วัยรุ่นพันล้านนะครับบายเสียบอลนะครับ อู่ ศักดิ์สุพรรณการช่างนะครับ เอื้อยช่วยมือช่างนะครับ ทรัพย์นำโชคการช่างนะครับบายช่างตรวจ
เอฟ วาย เอช สามหกศูนย์นะครับ
อู่ลุนอู่ลุน การช่างนะครับอู่เพชรตีมิตรนะครับเพชรตีชา
นี่ครับ โอ้มาแนวญี่ปุ่นเลยครับวันนี้
อู่เด่นศักดิ์นะครับเด่นศักดิ์ชัยการช่างนะครับอู่เพน
หัวจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับสีฟ้า ฟ้าตัดขาวนะครับ
เฮงเจริญการช่างนะครับ อู่โอ๊ตเจริญช่างนะครับ การช่างนะครับ อู่สอพัฒนาการช่างนะครับ
นี่วิกเตอร์
สมยงการเกษตรนะครับ
โลโก้แดงด้วยครับนี่
ปอเจริญทรัพย์ทีมงานนะครับ
เป็นแนวไทยนะครับคันนี้ ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ เรือนทอง ล็อกกี้นะครับ อู่ปอเจริญการช่าง สองเจ็ดศูนย์นะครับ สามหก
นะครับ
โอ้เสียงดังเบสเนี่ยครับ นี่ นี่ครับตากล้องบางมานะครับนี่ วันนี้มาด้วยครับมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ นี่รุ่นนี้ครับ โอ้ท่ออยู่ข้างหน้าเลยครับ ย้อนแสงหน่อย นี่ครับเด็กก้า เฮ้ครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ ส่วนมากก็จะมีแต่พวกซีรีส์นะครับซีรีส์เจ็ดร้อย รถนิยมเลยครับ โอ้นี่ครับล็อกกี้ เออหัวสูงยังเลย นี่เอ้ย คันนี้เป็นสิบล้อนะครับนี่ สิบล้อแคะ เตี้ยจัดเลยครับคันนี้ นี่ครับยังไม่หมดครับเดินทั่วงานเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ครับฮีโน่ ซับถาวรนะครับเดก้า นี่ อู้นี่ฮะดูคันนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าโปรเฟียหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ หัวเจ็ดร้อยนะครับ เหมือนกันเลย แต่ต่างกันที่หน้านะครับ เหมือนอันนี้จะเป็นโปรเฟียนะครับ โปรเฟียเจ็ดร้อยนะครับ นี่
ฮัลโหล ฮัลโหลครับสำหรับงาน นะครับรวมเพื่อนนักบุญนะครับครั้งที่สองนะครับโดย
นี่ครับอันนี้จะเป็นโซรถเกี่ยวนะครับ
ท่านสจประเทืองวิไลพฤกษ์นะครับ สนับสนุนโดยนะครับอู่ตัดกับโชคหรือตั้งเทืองนะครับ
นี่ นี่ดูคันนี้ครับ เดี๋ยวคืนกลางคืนน่าจะบันเทิงกว่านี้ครับ
มีแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียว สั่นแล้วก็อย่าจากใจจากไปไปไหนแน่นอนเป็นคำว่าจากใจของคนที่รักบางอ่อนจะไม่โทษโทษโทษจะไม่ทิ้ง
นี่ครับรถข้าวโพดนะครับ
ให้เธอรู้ เวลา
นี่เพิ่งเคยเห็นเลยนั่นเนี่ย
ที ไอ เค Studio รังสีผลงานเพลง อ้อยเอ้ยลื่น
นี่ครับโอเคครับ
รังสรรค์โปรด
งาน ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลางคืนมีอีกนะครับอันนี้แค่ นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนจะไลฟ์ได้หรือเปล่าดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ ไลฟ์สดกลางคืนนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเด็กสายคลองด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ